สิ่งหนึ่งก็คือโจทย์ของเราจริงๆ คือทำไมนักเรียนจะต้องเรียน curriculum ทำไมต้องเรียนกับเรานะคะ เขาบอกว่าการที่ขายที่ดีที่สุดนะคะ คือการไม่ใช่การให้เครดิตตัวเอง แต่การเป็นให้เครดิตคนอื่น เพราะว่าการให้เครดิตตัวเองมันดูฝืนแล้วแบบคนที่ฟังอ่ะมันจะดูไม่ได้สร้างความไว้วางใจนะ มันเหมือนแบบ เมื่อไหร่ที่เราพยายามสร้างเครดิตตัวเอง เครดิตของเราจะน้อยลง เอาจริงถ้าอยู่ในวงการเซลล์ แต่ว่าถ้าเราเมื่อให้เครดิตคนอื่นอ่ะหรือหนังสือหรือ curriculum มันจะเป็นการสร้างความไว้วางใจที่ดีกว่า You can see here that this book will use 300 most frequency used words. The research like say that if you know like the 100 core words in each language, you will be able to understand that language more than 50%. But this book will give you 300 core words in Thai.